สวัสดีครับ โอ้ย lag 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 frame rate ตกเหลือ10เหลือ11เหลือ12เหลือ3เหลือ4 5เฮ้ย อ๋ออยู่ตรงไหนกันวะ
ไม่รู้ครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนที่ส่องแล้วเดี๋ยวตาย
เฮ้ย ใครขี่รถผ่านผมวะ
อ้าว network trouble อย่าดออย่าหลุด
มุดหัว หัวมุดหัว กำลังลุยกันอยู่ใช่ไหมเปล่า สวัสดีครับท่านผู้ชม
ประมาณนั้นน่ะ
ใช่ละ ในเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม GTA DayZ นะครับ ใช่ละ ใช่ดิ เซิร์ฟ OMG บูมอยู่ตรงไหนอะ
โอ้ยพีเค
อยากไปช่วยยิง
ลงไปตรงนาวิก
รู้สึกว่ามีคนอยู่ด้านนอกแล้วบูมนะ
เห็นตึกกลางนาวิกปะล่ะ
เห็นเห็นเห็น แล้วใครอยู่ในเรือ
นั่นแหละจะบักขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ใครอยู่ในเรือ
ไม่รู้บูมไม่อะไรอยู่ตรงเรือกำลังขับออกไปไง
ผมขี่ป้วนเปี้ยนในแถวนี้แหละ
บูมตายแล้วโดนสไนเก็บโอ้ ระวังด้วยแล้วกัน วันลงมาแล้ว
อะไรอะบูม
ใครขับ chopper วะ
ผมไงขับ chopper สีไอเนี่ย สีม่วงอะ
สีเลือดหมู ประมาณเลือดหมูป่ะ
โอ้โหผมสวนเอาใครวะน่ะ
แม่งเกรียนพาและทำพาตาย
เฮ้ยใครวิ่งมา
ใครอยู่แถวผมเนี่ย
บูมเปล่า บูมหลุดป่ะ
บูมบี้เหรอบูมบี้เหรอ
เออ
ดิวชอบหนังซูมปะล่ะ
อ๋อปังปัง
ผมเห็นใคร
ดิว
ได้หนังยังไงอะ ขอให้ภาพชัดอะ
ขับมาวะ
อ่ามัน
หนังเรื่องอะไรตาล
มึงดูเมื่อคืน
นางเอก
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
หนังอะไร โอเค
เอ้ยตกน้ำพี่ตาล
โอ้โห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 
โอ้โหเหี้ย
อ๋อเนี่ย The Great Power เอาภาษาไทยแล้วกันนะ
มันอยู่ป่ะดิว
ฮะฮะฮะ
เอาภาษาไทยเนี่ยก๊อปไปเลย
อยู่ว่ามันอยู่ป่ะ
ใครอยู่ใครอยู่
รถชนตกน้ำเลยอ่ะ
อ๋อ มันเหรอ เมื่อกี้ขี่รถผ่านผมอยู่นะ
ดูหน่อยดูหน่อย
เออ ดูให้อยู่ ไปไหนวะ
น้ำเลยอ่ะ
เป็นหนังใหม่อ่ะมันเลยซูมอ่ะ
หนังเรื่องอะไรไม่รู้
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกภาคมันจะเป็นขาวดำหมดนะเว้ย
เอ้ยมีคนอยู่บนชั้นสามอ่ะชั้นสาม
แล้วมันจะเป็นสี
เอาเหี้ยกูตายแน่
เอาไหน
บูมคนชั้นสามอ่ะชั้นสามอ่ะที่เดิมอ่ะ
เอ้ยมันลิงแล้วมันลิงมาแล้วเหี้ย แหวกก่อนไอ้สัตว์
บูมทำเสียงเกรียนดิบูม
ไอ้ยะ
ด้วยช่วยด้วย
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยเชี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ยเอ้ย
มันไม่มาแล้วอ่ะ
อ๋อ นี่ไง
ด้
GRC บูมบี้
วย
บูมบี้ทำอะไรอะบูมบี้
บูมบี้กำลังจะบินไปแล้วนะครับ บูมบี้กำลังจะบินแล้วครับ บูมบี้จะขึ้นไปเอาคืน
บูมบี้
ด้วย
ผมกำลังบอกว่าผมกำลังอัดอยู่
แป๊บหนึ่ง อ้าว
ไม่เป็นไร
งั้น
เอ้ยเย้ยิงได้เว้ย
ผมมาอัดไปเรื่อยอะมันไม่มีอะไรให้ทำจริงครับเซิร์ฟเนี้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นอกจากยิงคนอะ
เอามันไม่อยู่แล้ว
เป็นเซิร์ฟที่บู๊ระห่ำมากอะ
มันบอกอย่ายิงไม่ทันแล้วกูยิงละอุ้ยเหี้ยอย่าช็อตนะ
วันนี้เราก็จะมาสอนเคล็ดลับการไอ้นี่ดีกว่า มันมาละ มันมาละ วันนี้มาสอนไอ้นี่ดีกว่า
มันมาไม่ทันแล้วบูมอยู่ข้างบน
สอนบินโดยใช้รถ ถ้าผมไม่ตายอะนะ เฮ้ยลงดิวะ ลงรถ ลงรถ บูมเปิดทีวีเหรอ บูมเปิดทีวีเหรอ
เดี๋ยวปิดให้
ไม่เป็นไร
ปิดแล้ว
ผมใจนี่แล้ว จะพอแล้ว
ปิดไปแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปสามคนอุ้ยเหี้ยทางกลาง
โอ้ยรถระเบิดรถใครไม่รู้ระเบิด
เพชรยิง HBL กับ IN5
โอ้โห รถ โอ้ย เก็บรถดีวะ
แล้วของมันก่อน บอกคนมันกระบอก
วันนี้ก็จะมาสอนรถบินนะครับ เอารถบิน
ดิวบูมค้างอยู่บนกลางอากาศ
ผม
อย่า double click รัวๆแม่งเลย
ตอนนี้เซิร์ฟแหลกมากอะ คนเยอะมาก คนเต็มเปล่าวะ โอ้โห
ไม่รู้อ่ะตอนนี้เซิร์ฟมันแหลกเวอร์
คนเลยไป 81 บูม เลยไป81อะ เซิร์ฟมันบรรจุได้เท่าไหร่วะ
ไป77
มันบรรจุได้77ทำไมมันเลย81วะ
ดูว่าตอนนี้ผม bug อะผมติดอยู่บนกลางอากาศนะเดี๋ยวจ๋า ผมจะลงยังไข่อะตอนนี้
เอ้า เฮ้ย ทำไมเซิร์ฟ lag ช่วงนี้ lag โอ้ยไม่
ไม่รู้ว่าเก็บแม่งเลยตกกลางอากาศแม่งเลยเก็
ผมกดอะไรไม่ค่อยไปเลย
บ
เนี่ยครับทุกคนก็แค่ยืนกระโดดขึ้นมายืนอยู่บนรถ
กดไม่ไปเลยบอกตรง
กดตัว X
แต่ชิบหายเลยที่กูจะบังกระสุนแม่งสวนไม่แหลก
แล้วกดเรียกรถซ้ำๆ
เดชชอยเย็ดแล้วต
ก็สามารถทำรถบินได้แล้ว
กจากกลางอากาศครับ
เนี่ยก็สามารถทำรถบินได้ละ
เหี้ยแหลกจังเลยสาดู
เออหือตายทันทีที่ตกมาครับ
แล้วท่านก็สามารถขึ้นมาอยู่บนในที่ที่
เฮ้ยเรื่องผมติดรถหนึ่งผมไม่ตายว่ะ
สูงได้
ติดรถ51แล้วไม่ตาย
จ้า
อย่างเงี้ย แค่เนี้ย
ตายแล้ว ตายด้วย
ก็จบการแคสแค่นี้แล้วกันนะครับมาสอน
อ้าว ตายแล้ว
คลิปนี้มาสอน
พอดีว่าผมเริ่มเบื่อแล้วอ่ะเดี๋ยวผมมานะผมไปกินข้าวก่อนนะฮะ
ไปละ จุ๊ๆ โอเค